สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันที่นี่นะครับที่ช่องบ่าวซ้อกาว นะครับคลิปนี้บ่าวซ้อกาวจะพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศที่เกาะนก เกาะนกซึ่งอยู่
แหลม
พิกัดออกทาง แหลมฉบังนะครับนั่งเรือ มาจาก
คลองบางละมุง จากคลองบาง
ครับ ครับนั่งเรือมาจากคลองบางละมุงซึ่งเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับคลิปนี้ผมก็เลยพอเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับเรา ที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกเสบียง เสบียงเราจะต้องเตรียมไม้พร้อมเพราะว่าเกาะนี้เป็นเกาะเกาะหนึ่งที่ไม่มีร้านขายของให้เราซื้อนะครับดังนั้นเรา สิ่งของทุกอย่างเราจะต้องเตรียมมาให้พร้อม คลิปนี้เลยผมก็เลย นะครับเตรียม อาหารข้าวสารหมูเห็ดเป็ดไก่ เราก็ต้องเตรียมมาและที่ขาดไม่ได้คือเราจะไป และที่ขาดไม่ได้นะครับเราจะไปชมบรรยากาศของการ ไล่ไม่ใช่ไล่เรียกว่า
ล่า
ตกหมึก
ครับ
ตกปลาจะได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับคือ ที่เราในถึงตอนนี้นะครับเราก็นี่ครับไฟมันติดแล้วนะ อืมเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้ หม้อนะเนี่ยเราซื้อหม้อ หม้อซิงเปิดซิงเลยนะครับเป็นหม้อใหม่นะเนี่ยครับเราจะต้อง หุงข้าว เพื่อที่จะเตรียม เพราะว่าเหมือนตอนนี้เหมือนเราถูกปล่อยทิ้งไว้อยู่กลางเกาะ เรือเอามาส่งเราส่งเสร็จเราก็หนีไป คือถ้าตอนนี้คือถ้ามีฝนตกหรือว่ามีพายุเข้าเราจะต้องเอาตัวรอด เรียกว่า เอาตัวให้รอด นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเป็นประสบการณ์นะครับตอนนี้เบาเราก็ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่เกาะนก นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบ่าวซอกเราด้วยนะครับขอบคุณสำหรับยอด ผู้ติดตามนะครับที่ครบเป็น สี่พันหกร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็อย่ามาลืมติดตามชมผลงานที่ช่องบ่าวเซากราวนะครับคลิปนี้เราอยู่ที่กลางเกาะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าไป let's go
โฆษณามาพอดี อ้าวเรายังไม่ปิด